มวยมุมแดงสาวสิงห์สอโสพิษพบกับมุมน้ำเงินจากบราซิลมารีนาเบอร์นาเดส
พร้อมที่จะทำหน้าที่คุณแม่อีกครั้งหนึ่งครับ
อ้าวแล้วครับตอนนี้ คงไม่มีใครยอมใครเลยครับ สัปดาห์ โอ้โหเจอศอกเข้าไปโอ้โหโชดเดียว
โอ้ยอ้าวแตกเลยครับ แตกเลยครับหัวแหกแล้วครับ โชคดีว่าเป็นกลางหน้าผากนะครับ นี่ครับพอมีลูกชายน้องวินเนอร์ก็พักร่างกายไปครับโอ้โหเลือดครับเลือดเปื้อนไปถึงหน้าของสาวสิงห์แล้วครับ
ครับเลือดไหลเยอะจริงๆครับทางด้านของมารีน่าโอ้ต่อยหมัดขวาครับ
โอ้โห ศอกนี่น่ากลัวเหลือเกินครับศอกอีกแล้วครับสาวสิงห์ดูนะครับนี่ครับจังหวะปักเข้าไปครับ เขาแตกเราปูดนะครับสาวสิงห์นั้นมีลูกมะกรูดขึ้นหน้าผากครับ โอ้โหดูครับ หัวโมงหัวเหน่งหัวแตกครับ แลกกันกลางอากาศครับนั่นครับหน้าผากของสาวสิงห์ครับ เหมือนจมูกจระเข้เลยครับปูดขึ้นไปแต่ว่านักมวยจากบราซิลนั้นโอ้โหดูครับเลือดเยอะพอสมควรครับ
ครับเอาละครับชมยก2ก็ต่อเลยครับ วงในกันโอ้โหแลกมาเสียบได้สวยๆครับสาวสิงห์
ทำมวยไทยให้เป็นกีฬาปักศอกอีกแล้วครับสาวสิงห์ ดึงนิดเดียวโยกนิดเดียวครับ
หมัดขวาไปนะครับเมื่อสักครู่ครับสาวสิงห์ โอ้ตอนนี้ทางด้านของมารีน่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ
สับอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ เวทใกล้เคียงกันนะครับ56 57ครับ
โอ้โหดูครับ
สาวนักสู้จากสิงห์บุรี ดินแดนประวัติศาสตร์ฟันอีกแล้วครับโอ้โห
แหมเข้ามาเป็นฟันเข้ามาเป็นฟันเลยครับมารีน่า ยิงหมัดขวายังไม่โดน โอ้โห
อึดอัดนะครับมารีน่าจะเข้ายังไงดีครับ
โอ้โหลากมาเสียบครับลูกนี้
แม่ ยอดแสนชัยสามียกให้2ไลท์เลยครับ F16 ก็เป็นพี่เลี้ยงให้ด้วยครับด้านล่าง ปลายยกที่2ครับผ่านไปอีกหนึ่งยกครับ
ไอโปะครับเอาชมภาพช้าครับ
ก็ต้องชมพี่เลี้ยงด้วยนะครับการคัดเลือดค่อนข้างจะเก่งนะครับทีมงานของนักมวยจากภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ มารีน่าจากบราซิล แม่น่าจะพะวงเรื่องบาดแผลนะครับทางด้านของมารีน่าแล้วสาวสิงห์วันนี้ตั้งใจมาสับเลยครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม จะจบแบบไหนครับเรื่องของหมัดมวย
ครับสาวสิงห์ขยับหลอก ยิงยับซ้ายเข้าหน้า
นี่ครับ ถามว่าเจ็บไหมคุณมารุต
ขยับเข้าไปครับขยับหลอกวางแข้งขวา
ครับ เราบวมเขาแตกครับแม่
โอ้โห ดูครับโอ้โหสับอีกแล้วครับ นี่ครับแหมสับศอกอีกทีหนึ่งแหมนี่ครับสามีนี่ชอบใจเลยครับ
เดี๋ยวต้องไปถามยอดแสนชัยหน่อยครับอยู่บ้านกลัวสาวสิงห์หรือเปล่าครับ บนเวทีนั้นกอดหอมแก้มกันแล้วนะครับขณะที่เราดูภาพ super slow ครับ
นี่ครับเกี่ยวในโอ้โหฟันอีกโชว์หนึ่งครับสาว
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์